จงหาผลหารนะคะอ่ะมาดู เราจะตั้งหารนะ ตัวตั้งต้องเรียงก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้เรียงหรือยัง x กำลังสองแล้วมา x แล้วก็มาเป็น x กำลังศูนย์เรียงแล้วนะคะ ก็ตั้งเลย ตัวหารก็คือเรียงแล้วเหมือนกันนะคะ x กับบวกหนึ่ง วิธีการก็คือเล็งตัวแรกนะคะเล็งตัวแรก หาร สี่ x กำลังสองด้วย x ผลลัพธ์ที่ได้คือ สี่ x ถูกไหมคะ สี่ x กำลังสองต้องนึกในใจแล้วนะ จะทดก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ขอไม่ทดละกันนะคะ สี่ x กำลังสองหาร x ก็เหลือ สี่ x แล้วก็เอา สี่ x มาคูณ x ก็เป็น สี่ x กำลังสอง มันต้องเท่ากับตัวนี้อยู่แล้ว ถูกไหม แล้วก็เอา สี่ x มาคูณด้วยบวกหนึ่งก็เป็นบวก สี่ x เพราะเราตั้งใจจะเป็นไงกำจัดมัน ตรงนี้เราจะกำจัดมันนะฮะสิ่งที่เหลือจะค่อยๆเหลือทีละพจน์ทีละพจน์นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเหลือ สาม x ลบด้วย สี่ x ก็เหลือลบ x เห็นไหมแล้วเราก็ค่อยดึงตัวนี้ลงมาก็เป็นลบหนึ่ง จากนั้นเราก็เอาลบ x นะคะมาหาร x เราก็จะได้ลบหนึ่งนะคะเห็นไหมเอาลบหนึ่งไปคูณกลับเข้าไปก็เป็นลบ x ลบหนึ่งซึ่งเอามาลบกันก็ได้ศูนย์พอดีเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นผลหารก็คือคำตอบคืออะไร สี่ x ลบหนึ่งนะคะคำตอบของข้อนี้นะคะคำตอบคือ สี่ x ลบหนึ่งนะคะอยู่ที่นี่ ข้อต่อไปนะคะก่อนที่จะเอามาตั้งหารก็เรียงดีกรีก่อนเนี่ยเรียงอยู่แล้วคือ x กำลังสองแล้วก็ x แล้วก็ x กำลังศูนย์เราก็เอาตัวตั้งตั้งไว้ ตัวหารก็เรียงแล้วนะคะ x กำลังหนึ่งกับ x กำลังศูนย์จากนั้นเราก็เอา x กำลังสองนะคะ สอง x กำลังสองหารด้วย x ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ สอง x ถูกไหมเราก็เอา สอง x คูณกลับก็จะได้ สอง x กำลังสองคูณมาทางนี้ก็เป็นลบ หก x ก็ตั้งลบไป x ลบด้วยลบ หก x ก็คือ x บวก หก x เอ้ยโทษทีลบ x บวก หก x นะคะก็ได้เป็น ห้า x แล้วเราก็ดึงตัวนี้ลงมาก็เป็นลบ สิบห้า จากนั้นเราก็เอา ห้า x หาร x ก็จะได้บวก ห้า แล้วเอาบวก ห้า คูณกลับเข้าไปก็เป็น ห้า x คูณกลับเข้าไปก็เป็นลบ สิบห้า ลบกันก็ได้ศูนย์พอดี เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ สอง x บวก ห้า เป็นคำตอบนะคะ